วิถีของแว้นกับสกอยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่ดูคุณพี่ข้างหลังแอบยิ้มนะผมเห็นนะ
เอ๊ะแอบมองก็ชอบอาร์ตน่ะ แต่เขาเป็นผู้ชายนะ
โอ้ไม่ใช่แล้ว
จากวัดพระสิงห์เราทัวร์กันต่อที่วัดสวนดอกนะคะ ที่วัดสวนดอกหรือวัดบุพาราม เป็นวัดเก่าแก่ที่สำคัญอีกวัดหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ โดยเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนามาแต่โบราณ สร้างในสมัยพระยากือนา เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ค่ะโดยได้ทรงถวายอุทยานสวนดอกไม้ส่วนพระองค์ เพื่อสร้างเป็นวัดถวายแด่พระสุมนเถระ พระเถระจากเมืองศรีสัชนาลัย ที่พระองค์ได้นิมนต์มาเผยแพร่พระพุทธศาสนาในเมืองเชียงใหม่ โดยได้พระราชทานนามว่าวัดบุพารามค่ะ ต่อมาหลังยุคใต้การปกครองของพม่า วัดสวนดอกได้ทรุดโทรมลง จึงมีการบูรณะวัดขึ้นในสมัยพระเจ้ากาวิละและในสมัยเจ้าแก้วนวรัตน์ โดยร่วมกับครูบาศรีวิชัย ทำการบูรณะศาสนสถาน และสร้างพระวิหารโถงหลังใหญ่ขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ เดี๋ยวตามพี่อ้อมและน้องอาจเข้าไปในพระวิหารกันต่อเลยค่ะ
ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะ ปกติเขาจะมาปฏิบัติกันทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ครับ
แต่พอดีว่าวันอาทิตย์เนี่ย คือวันพรุ่งนี้ตรงกับวันพระ ก็เลยเป็นที่รู้กันว่าก็เปลี่ยนมาเป็นวันเสาร์วันนี้แทนค่ะ เดี๋ยวเรากราบพระอยู่ตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่เป็นการรบกวนนะคะ
ได้ครับ
พระวิหารหลวงวัดสวนดอกเป็นพระวิหารโถงขนาดใหญ่ สร้างขึ้นโดยครูบาศรีวิชัย และเจ้าแก้วนวรัตน์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ภายในประดิษฐานพระเจ้าข้าคิง พระพุทธรูปที่พระเจ้ากือนาโปรดสร้างขึ้น เพื่อถวายไว้แทนพระองค์เองเมื่อครั้งทรงประชวรหนัก ประดิษฐานอยู่หน้าพระประธานปูนปั้นปางมารวิชัย ด้านหลังพระประธานคือพระยืนที่สร้างขึ้นในสมัยครูบาศรีวิชัยค่ะ
ไทยรีบได้ไถ่ถอนหลานขินภูทรรับขวัญสู่ห้องปีเซ็ตเปิ้งหมาชะตาตัวต้อง ดาเครื่องครัวกองต้านน้อมอาร์ตอ่านภาษาเหนือดิ
ไหนครับ
เนี่ยอาร์ตอ่านดิ
ป่าผลลูกไม้หาเก็บกิน
กิน
กิน หาเก็บกินได้มากมีตน ตนพึ่งชา
เพ่ง
ตนเพ่ง ตนเพ่งชานะ ชาชานะโอ้โห
จุดแต่ละสี
จุตรสีลูกพราหมณ์กาลี
ถูกความกาลี
ถูกพราหมณ์กาลีหลอกถามทางหั่น จุมคนมากมายตั้งหลายดังอันดังอั้น ยามเกิดตั๋วตัน
ตัวตัน
ตั๋วตัน <laughs> ตั๋ว
เปิ้งเปิ้งม้าชะตาราศี ตกปีสง่า
ตกปีสง่า
แป๋งเครื่องท่า
อ๋อ ปู่จ้าเป็นแซ่ระยับ ระดับเคหาสินสิ่งไร
ภาษาอะไร
ไร่นา จ้างมาไฟอ้าง สมเจตนาศรัทธาที่สร้าง บ่อบก
บ่อบกเบาบาง
บ่บกบ่บางนั้นเล่า
อ่านว่าเพราะเนี่ยเอาว่าเพราะเลยนะ
ใช่
แต่เราเนี่ย
ไม่ได้ไง
ไม่ได้เราไม่คุ้น ค่ะพี่
ตรงนี้นี่ถือนี่คือ
ที่เก็บเอ่อน่าจะเป็นเอ่อส่วนของ อัฐิของเจ้า ในฝั่งที่อยู่ที่เชียงใหม่เจ้า ที่แถบแถบนี้ทั้งหมดนะคะ
อ๋อครับ
ตั้งแต่ยุคโบราณรวมถึงพระประยุรญาติด้วยนะคะ
ลักษณะจะคล้ายกันหมด
ค่ะแต่ว่าสวยนะ
สวยมากครับ
คือทุกอย่างเป็นศิลปะพี่อาร์ต จะโดย ยังไงก็มันมันมันมีความงามอะไรที่พอตั้งใจเนาะ
ฮะ
งามแท้โอ้เจ้าดารารัศมี เป็นพระราชชายา ในสมเด็จ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าน่ะ
อืม
เป็นพระราชชายา นี่ค่ะ กู่เจ้านายฝ่ายเหนือเป็นอนุสาวรีย์ซึ่งบรรจุพระอัฐิของอดีตเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ทั้งเก้าพระองค์และพระราชชายา เจ้าดารารัศมีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรวมทั้งอัฐิของเจ้านายผู้ถือกำเนิดโดยตรงจากเจ้าหลวงเชียงใหม่
อืมทั้งหมดเลยก็จะอยู่ที่นี่
ทั้งหมดเลยค่ะ ไขข้อข้องใจกันเลยทีเดียวใครที่ อยากเห็นความงามนะคะ ใน ศิลปะหรือว่า ในเชิงไหนก็แล้วแต่ มีให้เห็นได้จริงๆนะคะทุกวัดที่เราไปพี่อาร์ต
ผมไม่แน่ใจว่าเขาบูรณะใหม่หรือเปล่าถึงด
อ้อมว่ามีการบูรณะอยู่แล้วก็คือ
ูขาว
เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้ขาดตกในการที่จะ มีแบบว่าอ้อมว่า
บูรณะตลอดอย่างนี้นะ
บูรณะค่ะพระประยุรญาติคงมา สักการะดูแบบตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ เอาละพี่อาร์ต
ครับ
เราก็ มาดูวัดกันได้สักสามที่ละ ทีนี้เราก็คงจะต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้ามีโอกาสนะคะมาจะมีวัดอื่นๆอีกเยอะแยะเลย
ฮะ
นะคะไม่ได้
ที่เราผ่านมาแล้วไม่ได้เข้าเนอะพี่อ้อมเนาะ
ใช่เรามีอีกเยอะค่ะไม่ได้แปลว่าอุ๊ยมาเชียงใหม่แล้วแค่สามวันนี้ไม่ใช่มาได้อีกเพียบ
ครับ
นะคะแต่ตอนนี้เราก็อ่ะพอเป็น แค่เรียกว่าไกด์ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเอ้ยมีที่ไหนได้บ้างประมาณนี้นะคะในในในแบบที่เราเออพามานะคะ
ประมาณนี้ แต่มามาต้องลองสักครั้งหนึ่งอย่ามัวแต่มาเที่ยวเดียวเพราะว่า
ค่ะ
วัดไม่เหมือนกันจริงๆนะกับกรุงเทพนะครับ
ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือน
อีกอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าเอาสักการะบูชาเหมือนกันแต่เรื่องของศิลปะ
ค่ะ แก่นของศาสนาเนี่ยเหมือนกันแต่อาจจะต่างกันที่เรื่องของศิลปะนะคะ
ใช่ ใช
เรื่องสถาปัตยกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความแตกต่าง
่ ครับ
เพราะว่าแน่นอนค่ะต่างถิ่นต่างที่มันก็ต้องมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ
นี่ต่อไปเราไปกินเลยใช่ไหมฮะ
คิดแค่นี้จริงๆว่ะแต่ถูกด้วยนะ
ไม่ถถามถาม
แต่ถูกนะ
อ๋อ
นิมมาน
โอ้โห
แหล่งคุณป่ะ
ใช่เลยฮะ
นิมมานมีอะไรมั่ง
นิมมานนี่คือร้านกาแฟ
อ่าแฟร์ได้มีอะไร
แล้วก็หญิง
โอ้โหตาย โอ้ตายตาย เออร้านกาแฟร้านอาหาร
อ่า
เผื่อจะได้กินข้าวกันเบาๆ
นะ
ไปครับไปไปนิมมาน
รายการเราไม่เคยกินเบาทุกทีเลยฮะ
ถ้าจากสวนดอกเนี่ยไปนิมมานไม่ยากนะคะออกจากสวนดอกใช่ไหมคะซ้ายมือก่อนแล้วก็เจอสามแยก
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเข้านิมมานเลยค่ะไม่ยากเลย
ครับ
ถ้าเราไปได้ใครๆก็ไปได้
เดี๋ยวผมมารับครับพี่อ้อม
พร้อม โอเคครับเต็มที่ครับท่าน เรากำลังเข้าสู่แดนของนิมมานนะคะพี่อาร์ตใช่ไหมครับ
ครับผม
ดงเลยล่ะครับ
เราจะมาทานอาหารร้านห้องแถวแต่เปิด สิบเอ็ดโมงอ่ะพี่อ้อม
จริงๆอีกแป๊บเดียวเอง
ฮะ
ไม่เป็นไรเราก็ใช้เวลาของเราให้เป็นประโยชน์เดินเล่นครับ
ข้ามไปเลยฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นครับ
ครับผมซอยหนึ่งใช่ไหมฮะพี่อ้อม
เราไล่ตั้งแต่ซอยหนึ่งเลยอาจารย์เผ่าทองทองเจือผู้ชายในฝันคนที่เป็นกูรูเรื่องของผ้าไทย
ครับ
เรื่องของพวกอะไรอย่างเงี้ยคนนี้ของจริงตัวจริงแล้วหล่อด้วย ร้านจ้างไหมจ้าง
จังจาง
จ้างเหรอจ้าง จาง
<laughs>
จางนะจางน่ารักป่ะ
น่ารัก
น่ารักแล้วจาง
ใครก็จ้างหมดเลย
ขายจางอ้อมมาเจอจักรยานสวยปีที่แล้วในซอยนี้ก่อนที่เขาจะฮิตกันเยอะๆ
ครับ
แต่เขาก็เริ่มฮิตกันแล้วแต่ที่นี่เขาบอกว่าโหยไปนั่งดูจักรยานเขาสวยจริงว่ะ เขาถามเขาคันเท่าไหร่ซัดไปสามหมื่นได้ขายทุกอย่างยกเว้นรูปอาม่า
สุริยันจันทรา <laughs>
ถ่ายรูปไปตามสบายเลย ขอโทษนะคะ เป็นร้านอะไรกันแน่ฮะพี่
เป็นร้านขายของตกแต่งบ้านนะคะ แล้วก็พวก พวกที่ของ ชำร่วยกระจุกกระจิกพวกนี้ค่ะ
อืมร้านหอมจัง ร้านหอมหอม
มันมีน้ำหอมด้วยค่ะน้ำหอมที่ฉีดกับดินเผาอะค่ะ
อ๋อ อ๋อร้านหอมเชียว อ๋อน่ารักแท้เนาะ
ถ้าจะเข้าห้องน้ำด้านนี้นะคะ
อ๋อยังครับ
มี อาซื้อหมวกเหรอ
กำลังดูว่าดูดีกว่ามัดจุกไหม
ให้หมวกน่ารัก เล่นฮูลาฮูปอยู่ พนักงานเล่นฮูลาฮูปอยู่ อะดูพนักงานเล่นฮูลาฮูปอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูแลสุขภาพอยู่เหรอครับ อ๋อ
ดูเป็นร้านอารมณ์ดีอ๋อเป็นโรงแรมนะฮะ สวัสดีฮะ อ๋อโอเคขอบคุณจ้ะ ถ่ายเล่นๆไปได้ไหม โอเคโอ้แต่โอ้หนูหนูจะฮูลาฮูปโชว์ไหมล่ะ
อยากออกสื่อ
นี่มีแปดห้องเหรอจ๊ะ
มีทั้งหมดแปดห้องค่ะ
เออ
คืนเท่าไหร่ฮะ
โรงแรม
คืนหนึ่งแล้วแต่
จ้า
เป็นโรงแรมค่ะ นี่ทะลุซอยสามพี่อาร์ต ทะลุซอยไปได้เรื่อยๆ
โอ้โห คุณตันนี่ รวยจริงๆนะฮะซื้อเยอะมากตอนนั้นก็ซื้อไปทีนะนี่ก็
ลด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 
ซอยตันอีกแล้วน่ะ
มา